และนี่คือปฏิบัติการล้างตู้เย็น รกไม่ไหว ช่องนี้เขาเอาไว้แช่ของที่เราต้องการละลายน้ำแข็งนะคะ1อาทิตย์ผ่านไปยังไม่ทำกับข้าว เปิดมาจ้า น่าจะเน่าจ้า และตับน้ำเยิ้มจ้า เต้าหู้ไข่ก็คือไม่รู้หมดอายุหรือเปล่า เรามาดูช่องผักอีก2ช่องค่ะ ผักอะไร ของคุณแม่นะคะ อันนี้ซึ่ง ก็คือสภาพเป็นแบบนี้แล้วมะเขือเทศต่างๆนานาที่ซื้อมาตำส้มตำเอยอะไรเอยนะคะมะละกอนะคะที่ซื้อไว้แล้วปัจจุบันก็คือมันเป็นอย่างนี้แล้วอะมะขามเปียกอันนี้ใช้ได้นานคงทนมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะ หาที่เก็บให้มันดีๆนิดนึงผักต่อไปค่ะ ชั้นผักต่อไปอันนี้เป็น มะนาวหรือเปล่า มันนี้ซื้อมาควรบริโภคก่อนวันที่ 14 เดือน 9 อ่ะทุกคน มันยังจะกินได้อยู่ไหม ชั้นนี้เป็นเครื่องดื่มเราก็ผ่านไปเนาะ ชั้นนี้นะมันคือสาหร่าย มันอะถูกอยู่ในกล่องเนี้ยนานมาก ซื้อมาตั้งแต่ 24 เดือน 6 มันเป็นแบบนี้ไปแล้วอะต่อไปเป็นเต้าหู้ น่าจะซื้อมาพร้อมกันกับสาหร่ายอะร้านนี้หมดอายุคือวันที่1เดือน 7 ปัจจุบันเต้าหู้มันเป็นแบบนี้แล้วอะ ดูสิ มันเป็นอย่างนี้ว่ะ ในชั้นนี้นะคะทุกคนมันก็จะมีของของแม่อยู่ในเนี้ย ตามถุงตามถุง อันนี้ดีหน่อยนะ ก็คือคุณแม่น่าจะรู้ว่ามันเป็นของที่มีกลิ่น คุณแม่ใส่กล่องไว้ให้ ชั้นนี้ มันคือกิมจิ เดี๋ยวเราไปดู ไปเปิดให้ดูที่โต๊ะเหมือนเดิม นะคะ ใช่เนาะ จนกิมจิมันเป็นอย่างนี้แล้วอะ อีกกล่อง อันนี้ยังไม่ขึ้นราแต่ก็ ไม่น่าได้